เอ
เข้าแล้ว วิดีโอปะ โอเคครับผมมาเข้ากล้องแล้ว ครับผมครับสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับคันที่เราลงไลฟ์ไลฟ์ให้ดู สองสาม วันเนี่ยนะครับคันนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรนะตา
อุดร
อุดรธานี
อำเภออะไรครับ
อำเภอกุดจับ
อำเภอกุดจับอุดรธานีนะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี ไซส์ตะกร้าจัมโบ้ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวมรถไม่รวมส่งนะครับสามารถเลือกได้ทุกสีทุกลายนะครับ ประตูนะครับก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับเปิดปุ๊บ อย่างนี้เลยนะครับขึ้นลงง่ายเด็กๆก็ขึ้นได้ลงไหม ลงไหมลองไหมลองดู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 อ่ะ
เริ่ม
ปึ๊บปึ๊บ
ตั้ม
ปึ๊บอ่ะอ่ะลองขึ้นดูลองขึ้นดูลองขึ้นดูขึ้นดู
เอาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ขึ้น
ตั้ม
นี่ฮะเด็กๆก็ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะครับอ่ะมาดูมาดูกันเลยนะครับตัวนี้เป็นพ่วงข้าง วี ไอ พี ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตะกร้าจัมโบ้นะครับไม่รวมรถไม่รวมส่งแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เป็นพ่วงข้างป้ายแดงนะครับอ่ะมาดู ลายเบาะตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะเป็นลาย ผ้าไหมอีสานนะครับแม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่นะครับแบ่งใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เบาะพิงหลังความสูงสามสิบเซนนะครับนั่งนั่งกันสบายๆเลยอ่ามาดูตะกร้าจัมโบ้แบบไหนอ่ามาดูกัน นี่ฮะตะกร้าจัมโบ้ไซส์จัมโบ้เลยนะครับเต็มตัวพ่วงใส่ของได้จุใจนะครับเอกลักษณ์ของช่างตั้มนะครับผีเสื้อสามตัวนะครับต้องมีผีเสื้อสามตัวและดาวด้านหน้าหนึ่งดาวไฟไฟเลี้ยวเอ้ย ไฟเลี้ยวไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้ปิดเข้าไปปุ๊บมีกุญแจล็อกให้อ่าต่อไปมาดู ตะกร้าเก็บของใต้หลังคานะครับไซส์จัมโบ้เลยก็มีหูกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับประมาณนี้ มาข้างหน้าตามมาอ่ะมาดู กระจกนะครับมีกระจกมองหลังให้ด้วยเสียงดังดีมากสะท้อนบ้านเงียบดีอ่ะประมาณนี้เลยมีกระจกมองหลังให้เนาะ นี่มาดูเดี๋ยวขึ้นก่อน ปึ๊บ
จะพ้นที่เราอยากลง
สำคัญเลยนะฮะมีเหล็กจับกันตกให้เห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ด้านฝั่งมอไซค์
จะพ้น
ด้านหน้าก็มีอันนี้กันสาดลูกค้าขอเพิ่มนะด้านละแปดร้อยนะครับ
มา
จับกันตก
โอ้จะพ้นมา
ด้านหลังก็มีให้
ตรงนั้น
นะ ชอบใหญ่เลยชอบชอบใจชอบใจขึ้นลงง่ายสะดวกสบายให้เห็นแล้วนะครับ
นั่งวันนี้นั่งวันนี้
จะพ้นมานั่งตรงนี้
ไหนลูกไหนลูกอ่ะเดี๋ยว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 ให้อ่าเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู พาเด็กไปโรงเรียนนะครับขึ้นขึ้นไป อึ๊บอ่าเป็นไง เดี๋ยวเยี่ยมก่อน
ยิ้มกันยิ้มยิ้มยิ้มอ่า
เยี่ยมก่อน อ่าโอเคนะครับ
เย้
ก็สุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า TikTok Facebook YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปพ่วงข้างช่างตั้มเป็นภาษาไทยนะครับสุดท้ายท้ายสุดแล้วขอให้ เอฟ ซี ช่างตั้มแฟนคลับช่างตั้มขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกๆท่านถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ